สวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง สวัสดี ทีมงานมหาเฮงครับผม มื้อนี้มาติดตามตัวเลขแนวทางนำกันครับผมลาวพัฒนาได้อเพียงเด้อ ลาวพัฒนาครับ เนาะ เนาะเข้ามาพี่น้องเข้ามา รับชมนำกันลาวพัฒนา เนาะของทีมงานทางช่องครับผมเนาะ วัน พุธที่ 22เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอโทษขออภัยหลาย วันจันทร์ที่ผ่านมามีแต่เว้าใน คลิปสั้นพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ได้โชว์ตัวเลข ในเนื้อหาที่ให้มากก็คือ658นั่นแหละ6858เด้อพี่น้องเด้อ6858เข้าไปที่68เนาะ สำหรับ ตัวนี้ เนาะเข้าไปดูย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับในคลิปสั้นของเพจเจี๊ยบ165ครับ แต่ว่า มื้อนี้ก็จะมาถือโอกาสลงให้เป็นคลิปเด้อพี่น้องเด้อ วันพุธที่ 22 เพื่อได้โชคได้หมานต่องวดพี่น้องเพื่อได้โชคได้หมานนำกัน เนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กับลูกกับหลานทีมงาน เนาะอันนี้ก็ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้อเพียงเด้อ บ่ได้ว่ากัน บรรยากาศยามแลงครับผมเฮ็ดไว้ เดี๋ยวพี่น้องจะได้โชคเพื่อได้โชคได้หมานนำกัน อันนี้เป็นแนวทางของทางช่องเองเด้อพี่น้องเด้อไม่เกี่ยวกับใคร เนาะ ไม่เกี่ยวกับใครครับ ทางช่องลงเสนอให้กะทางช่องได้มากกะจะลงให้คือกันคันบ่ได้กะสิ บ่ลงคือกันพี่น้องเพราะว่า มันมีที่ไปที่มาอยู่เนาะก็จะพยายามหาเสี้ยนต่างๆมาให้เพิ่น คือกัน ผู้ใดเข้าดีก็จะลงให้เนาะ เสี้ยนใดติดต่อได้ก็จะลงให้ติดต่อบ่ได้ก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอันนี้ก็เลยเอา แนวทาง จากทีมงานเองพี่น้องเนาะเพราะว่าให้ไปวันจันทร์ที่ผ่านมาน่ะก็คือให้68ครับผมเข้าเต็มๆเนาะลองติดตามลองเบิ่งได้อพี่น้องเด้อเพราะว่าทางช่องบ่ค่อย ลงให้จักเที่ย ก็เลยถือโอกาสว่าเพื่อได้โชคได้มานำกัน เนาะ ลงทุนเองพี่น้องส่วนมากได้มากก็ลงทุนเองเนาะ <laughs> แต่ว่าไงก็ถือว่าแบ่งปัน เนาะ ก็เกินไปแล้วพี่น้องเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเป็นเลขที่ว่ามีที่มา ได้มาก็เลยอยากเอามาแบ่งปัน FC เพิ่น หาได้โชคได้มานำกันนั่นแหละพี่น้อง ถือผิดก็ให้เป็นแนวทางครับ ถ้าใครถามหาเลขวิ่ง ก็ไม่มีครับ แต่ว่าจะจับคู่ให้เท่านั้นเลยเนาะ เพราะว่าไม่ใช่เลขคำนวณเนาะ เป็นเลขบังเอิญ เลขมีที่ไปที่มา เพิ่นให้มาจังซั่นพี่น้อง จักสิว่าจังใดเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ จะจับคู่ให้เลยเด้อ สำหรับวันพุธที่ 22 พี่น้อง เอาไปเสี่ยงไปฝันลองเบิ่งดู หรือว่าเอาไปพิจารณาเบิ่ง จะตรงกับตรงใจพ่อแม่พี่น้องบ่เนาะครับเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เป่ามาแฮงๆ พี่น้องเนาะ หันโดนกับ 00 เห็นบ่ หันโดนกับ 33 หันโดนกับ 44 เป่ามาแรงมากเนาะ เป่ามาแฮง เป็นจังได๋ช่วงนี้มาเป่ามาแฮง เนาะ เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ทีมงานมหาเฮงเนาะ มหาเฮงพาม่วน ช่อง YouTube ครับ มหาเฮงม่วนซื่นช่อง YouTube เจี๊ยบ 165 มีทั้ง YouTube มีทั้งเพจเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวอีสานพาเฮง หรือว่า 99 บ่าวอีสาน ทางเพจเนาะ ติดตามได้ เอาเข้ามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาได้คนละนิดคนละหน่อย ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่เขามาเบิ่ง ถ้าใครเข้ามาเห็นก็จะได้โชคยุ่นแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขให้แค่ 68 58 นอกเป็นตัวกลับ เอาสำหรับวันพุธนี้พี่น้องเนาะ พี่น้องอยากมักวิ่งมักแล่นอิหยังก็แล้วแต่สิพิจารณาเด้อ แต่ว่าทางช่องก็จะให้ไว้เป็นเลขลาวครับผม ลาวพัฒนาเนาะ ก็จะเขียนให้ลาวพัฒนา วันที่ 22 ครับ วันพุธที่ 22 เพื่อได้โชคได้หมานนำกันพี่น้องเนาะ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เดี๋ยวจะลงให้มื้อแลงนี่กะเอาไปเบิ่ง ใครที่อยู่ถ่ายทอดสดเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องที่มักนำบ่มักนำก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ 22 นะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ 22 ครับ เพื่อได้โชคได้หมานนำกัน แอดมินจะมีให้สี่ตัวหางเดียว สี่ตัวหางเดียวครับ เนาะ เตรียมสมุดปากกามาจดด้วยกัน สี่ตัวหางเดียว แล้วก็จะจับคู่ให้ได้เพียงเด้อ ตัดออกมาสามตัวด้วย จะมาอีกคือเก่าบ่พี่น้อง สี่ตัวหางเดียว 1859 ครับ เด้อพี่น้องเด้อ 1859 ถ้าตัดสามตัว ก็เหลือ 859 ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ 1859 จับสามตัว 859 สองตัว <laughs> ถ้าสองตัวก็ตัดน้อยลงมาครับ ก็ 59 58 ได้บ่พี่น้อง มักนำบ่ 59 58 ครับ ตัดเอาพี่น้อง เนาะ แล้วก็ 89 ครับ เนาะ 89 ด้วย จับเอาอยู่ในนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันตัวรองก็ไม่แน่อาจจะ 18 เพิ่มเติมไปด้วย ถ้าเบิ้ลถ้าเป่าพี่น้อง เนาะ จะมักนำบ่ล่ะพี่น้อง ให้สี่ตัวเนาะ แล้วก็ตัดให้สามตัว ตัดให้น้อยลงนะครับเนาะ <laughs> เขียนไว้พี่น้อง พิมพ์เอา พิมพ์เข้ามาครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สี่ตัวครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 1859 ครับ เนาะ 1859 พี่น้อง สำหรับสี่ตัว ลาวมักคักเด้อพี่น้องเด้อ แต่อย่าลืมกลับเด้อพี่น้อง 59 56 ก็ได้ เนาะ หากลับหัว 59 56 กลับหัวด้วย ตัดออกมาก็สิบ่หลายคู่ดอกพี่น้องเนาะ ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เตรียมแคปหน้าจอครับผม อันนี้คือลาวมักคักเนาะ มักคักของทีมงานมหาเฮงเองครับผมเนาะ เพื่อได้โชคได้หมานครับผม วันพุธที่ 22 เด้อพี่น้องเด้อ ให้สี่ตัวไปเลยเนาะ <laughs> เข่งๆ แขนๆ ไปนำกันพี่น้อง ครับผม อ้าว เตรียมแคปหน้าจอครับ เห็นกันไหมเนาะ เอา โชคๆ หมานๆ ครับผม